เมื่อวงของคุณเล่น Tinder แอปหาคู่
ผมบอกเลยว่าเนี่ยช่วงนี้มีคนโสดบ้างไหมวันนี้ดูทรงแล้วจะมีผัวมีเมียกันหมดแล้วใช่ไหมโสดแล้วครับพี่โอ้โหไม่เชื่อหมดแก้วให้ดูก่อนเลย
โอ้ย โอ้โห
ถ้ายังโสดอยู่นี่ต้องทำยังไง
ทำไง
โหลด Tinder มาใช้ซะ
เฮ้ย
เฮ้ยเออพูดถึง Tinder
ทำไมวะ
วงเรามี Tinder วงด้วยนะ
เฮ้ย
Tinder วงคืออะไรคือแบบว่าอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก็ได้เฮีย Tinder นะครับพอดีเขาใช้ส่วนตัวเราใช้เป็นวงนะครับก็คือใช้ห้าคน
โอ้ย นะฮะ เฮ้ย หนอก็คือมึงจะไปพร้อมกันว่างั้น
เนี่ยฮะ Tinder เรานี่มีห้าคนนะครับมา match แล้วก็คนถามอันนี้คนไหนคะอ๋อห้าคนครับ
เราไม่แยกนะฮะ
ก็คือเราไม่แยกนะครับก็คือเราไปเราไปเป็นหมู่นะครับอ่ะหรืออ่ะ swinging นั่นแหละฮะ
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเรามาปัดเล่นๆเอาไหมคนนี้เอาไหม
เอ้ย
เอาเอานะปัดขวานะ
อ่า
อันนี้เอาไหม
เฮ้ย
อ่าไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะนี่เอาไหมขาวๆนะเอานะโอเค
ไม่เอาเอ้ย เอ้ย
วิปัดขวาหมดเลยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยใจเย็นก่อน
เอา match แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
แหม Tinder วง
เอ้ย
กลับบ้านแชทอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
เอ้ย
ไป
แล้วอยู่ในเครื่องมึงคนเดียวด้วยนะ
ไอ้เหี้ยสุดท้ายผมก็ดิวมาให้พวกเราไง
อ๋อ
เพราะว่าพวกเราเอ่อชอบเขียนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราก็
เออ มันเป็นการแสดงเราไม่ได้ชอบจริงๆฮะ
แต่แมทไปหลายคนนะเขาบอกว่าอันนี้คือการโปรโมทวงแบบใหม่นะเออนะครับอ่ะก็ยอมรับก็ได้ครับว่าอยากยึด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้ายแล้วมา
แฟนใหม่เธอนะ
แฟนใหม่คุณตาคุณคุณเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร จะได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
เชื่อใจ
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันโกหกฉันไปเพื่ออะไรสุดท้ายเราเป็นไงแฟนที่น่าของฉัน yeah.